ครับวันนี้ประเด็นแรกเป็นการประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับประจำวันอังคารที่ 18 กันยายน 2553 นะครับซึ่งที่ประชุมก็ได้หารือ ถึงเรื่องที่สสเองได้ลงพื้นที่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในการที่ติดตามช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งรวบรวมข้อมูลนะครับที่ทางพรรคได้มีการสั่งการ ว่าประชาชนที่มีความเดือดร้อนในพื้นที่ภาคเหนือ นะครับรวมพื้นที่ภาคกลาง และก็ในบางพื้นที่ขณะนี้ที่รวมทั้งปริมณฑลที่น้ำท่วมเนี่ยนะครับซึ่งสสก็ได้สะท้อนถึงการทำงานว่าขณะนี้ยังมีปัญหาในการที่จะช่วยเหลือประชาชนโดยขอให้มีการ ตั้งศูนย์นะครับเช่นศูนย์ ที่จะป้องกันเรื่องภัยวิบัตินะครับในการแจ้งข่าวสารรวมถึง การที่รัฐบาลเองต้องจัดในการที่จะแจกสิ่งของกับประชาชนนะครับเพราะบางพื้นที่เนี่ย นะครับพอมีน้ำท่วมเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการขาด อาหารนะครับรวมทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภคซึ่งทาง ประธานที่ประชุมก็ได้รับเรื่องทั้งหมดนะครับในการสะท้อนของสสเนี่ยนะครับรวมทั้งสมาชิกในพื้นที่จะสะท้อนไปยังรัฐบาลในการที่จะขอประสานงานเพื่อจะแก้ปัญหาประชาชนโดยด่วนนะครับซึ่งทางประธานที่ประชุมเองก็ได้ขอร้อง นะครับ โดยแจ้งว่าทางพรรคเองขอให้สสเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการประชุมสภาเนี่ยก็ขอให้ลงพื้นที่ และก็เป็นตัวแทนของพรรคในการที่จะ รับฟังความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนรวมทั้งประสานงานในการช่วยเหลือประชาชนทุกพื้นที่นะครับรวมทั้งสส ในพื้นที่ไหนที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยก็ขอให้ช่วยในพื้นที่น้ำท่วมนะครับรวมทั้งพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมก็ขอให้มีสสลงไปช่วยนะครับโดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่อรวมถึงจะได้มีการประสานงานกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมทั้งรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนรวมทั้งให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยครับนี่คือสิ่งที่เป็นการประชุมและก็ประชาชน ได้ร้องผ่านสสและก็สสก็สะท้อนในที่ประชุมในวันนี้ครับ เรื่องที่สองครับเป็นกรณีที่ทาง ผู้แทนราษฎรรวมทั้งสมาชิกได้ สะท้อนให้กับพรรคว่าขณะนี้ มีการระดมมวลชน โดยเฉพาะหลายเรื่องนะครับที่เอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย มาเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะล่าสุดก็คือมีการ ปล่อยใบปลิวนะครับแจกใบปลิวว่ามีการ มีปัญหาถึงเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิเรื่องเสียงดังนะโดยจะให้ประชาชนเนี่ย ที่จะมีการชุมนุมเนี่ยนะครับจะไปเรียกร้อง ในวันที่ 23 กันยายนซึ่งก็จะมี ข่าวว่าจะมีการชดเชยให้กับประชาชนคนละ 100,000 บาทซึ่งอันนี้ทางรัฐมนตรี คมนาคมนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคได้แจ้งที่ประชุมว่าการแจกใบปลิวลักษณะนี้เป็นการลักษณะหวังผลทางการเมืองและที่สำคัญ ไม่มีนโยบายในการจะแจกเงิน 100,000 บาทตามที่อ้างใบปลิวเพื่อจะระดมมวลชนนะครับนี่คือการที่จะมีการแจกใบปลิวเพื่อจะระดมประชาชนและหวังผลทางการเมืองจึงอยากขอให้ประชาชนเนี่ย หลงเชื่อนะครับและก็ไปรวมตัวเพื่อจะลักษณะไปปิดล้อมสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเรียกร้องนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของ นักท่องเที่ยวรวมทั้งจะมีปัญหาเรื่องการคมนาคมนะครับนี่คือสิ่งที่อาจจะต้อง ส่งรายละเอียดนะครับที่ทางสมาชิก นำไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับของฝ่ายบริหารต่อไปทั้งหน่วยงานความมั่นคงและก็ทางตำรวจนะครับเพื่อจะมีการป้องกันสถานการณ์ต่างๆรวมถึงเรื่องที่สองครับก็เป็นเรื่องการที่ขณะนี้ก็มีกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เรียกว่าเคลื่อนไหวนอกระบบในหลายพื้นที่ที่ปลุกกระแสประชาชนในความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรหรือแม้แต่เรื่องของ พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติและก็เรื่องเงินชดเชยเยียวยาเนี่ยก็มีการหลายพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ก็อยากให้ทางสสเองหรือทางสมาชิกพรรคก็อยากให้ฝ่ายบริหารเนี่ยได้ดำเนินการ แก้ไขนะครับแล้วก็มีการรับเรื่องและแก้ปัญหาไป เรื่องต่อมาครับเป็นประเด็นที่ทาง คุณสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้ ก็มี สมาชิกรัฐสภาก็มีการลงมตินะครับในการถอดถอนปรากฏว่า วันนี้ที่ประชุมวุฒิสภาก็มีมติไม่ถอดถอนคุณสุเทพเทือกสุบรรณโดย ถือว่าเรื่องนี้ผมเองนะผู้ร้องคนหนึ่งนะครับก็ขอแสดงความยินดีคุณสุเทพนะครับที่ไม่มีการถูกถอดถอนในครั้งนี้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ที่ทางวุฒิสภาเองได้ มีมติออกมานะครับก็เป็นการ พิสูจน์นะครับถึงศรัทธาของประชาชนผมเชื่อว่ากระบวนการเหล่านี้ก็เป็นกระบวนการที่ จะเป็นลักษณะที่จะทำให้ประชาชนเองนะครับจะมีความเชื่อมั่นหรือไม่ก็คงจะพิจารณาจากสิ่งที่ เห็นมติว่าสมาชิกทางรัฐสภาเองนะโดยเฉพาะสมาชิกวุฒิสภาเองเมื่อมีการยื่นเรื่องถอดถอนไปยังในประเด็นของนักการเมืองหรือข้าราชการการเมืองเนี่ยที่ถูกร้องนะครับก็ปรากฏว่าไม่เคยที่จะ มีมติในทางที่ไปทางที่จะถอดถอนได้เลยนะครับก็นี่คือเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับคงจะเป็นที่คาใจของพี่น้องประชาชนรวมถึง คนที่เป็นผู้ร้องและก็ได้ส่งเรื่องนี้มายัง ตัวแทนฝ่ายค้านคือพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นนะครับซึ่งเราก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบแต่เมื่อ วุฒิสภามีมติไม่ถอดถอนเราก็เคารพนะครับในสิ่งที่วุฒิสภาตัดสินใจก็เป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนก็ได้คงจะได้ตัดสินใจว่าการทำหน้าที่เป็นอย่างไรนะครับส่วนเราก็เคารพ ในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าอาจผมเองก็ต้องหาช่องทางอื่นนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป นะครับตามที่ผู้ประชาชนที่เป็นคนนำเรื่องนี้มาร้องนะครับก็ได้ดำเนินการ ที่จะ ชี้แจงกับคนผู้ร้องต่อไปว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วส่วนการประชุมโซนในกรุงเทพมหานครทั้ง3โซนก็ยังมีการประชุมและก็มีหารือถึงข้อสรุปนะครับว่า ถึงตัวผู้สมัครของกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือผู้ว่าเนี่ยก็คาดว่า ทางที่ประชุมโซนวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปแต่คาดว่าจะได้ตัวผู้สมัครเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทางพรรคเองก็อยากให้มีข้อสรุปก็ ทางแต่ละโซน ก็ให้ข้อสรุปว่าน่าจะเป็นต้นเดือน ตุลาคมนี้นะครับก็จะได้ตัว ว่าที่ผู้สมัคร เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องกรณีที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณวิรัต กัลยาศิรินะครับซึ่งเป็นสสและก็เป็นทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมา ให้ข่าวว่าจะมีการ ยื่นเอาผิดนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์รวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศ ดร.สุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุลกรณีที่มีการ คืนพาสปอร์ตให้พันตำรวจโททักษิณนั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นออกมาการให้ข่าวที่ผมมองว่าเป็นการหวังผลทางการเมือง มากกว่าข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งกรณีที่มีการร้องจะเอาผิด นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ผมมองว่านี่คือเป็นเกมการเมืองที่เป็นลดความน่าเชื่อถือของนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่าข้อเท็จจริงคือการที่ จะออก คือกรณีที่จะออกหนังสือเดินทางให้ใคร หรือจะเป็นการระงับ หนังสือเดินทางของบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของ กระทรวงการต่างประเทศ นะครับ ถือว่าเป็นการใช้หน้าที่โดยใช้ดุลพินิจในการยับยั้งหรือการออกหนังสือเดินทาง กรณีที่ทาง รัฐบาลโดยเฉพาะ โทษนะกรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศเอง นะครับก็ได้ให้นโยบาย เกี่ยวกับการออกหนังสือเดินทางแล้ว ปรากฏว่าทางตัวกระทรวงเอง ก็มีการให้หนังสือเดินทางพันตำรวจโททักษิณนั้น ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ เป็นเรื่องการใช้ดุลพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่และข้าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นการซึ่งใช้ ดุลพินิจที่มองว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยหรือไม่ ในสมัย ของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่นายกสิทธิ์พิรมมองว่า เป็นภัย จึงมีการระงับหนังสือเดินทาง แต่รัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยมองว่าไม่เป็นภัย ข้าการกระทรวงการประเทศจึงใช้ดุลพินิจ แล้วข้าการกระทรวงประเทศปัจจุบันก็บอกว่าไม่เป็นภัย เพราะนั้น เรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้ทาง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไป ดำเนินการลักษณะเป็นการแทรกแซงหรือน่าจะเป็นการรังแกข้าราชการต่างประเทศ ซึ่งปล่อยเขาใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตจะดีกว่า นะครับผมถือว่าลักษณะนี้ การยื่น เอาผิดนายกก็เหมือนเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ย เขา จะมีการงดและระงับ หนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่าสิ่งที่นายวิรัต กัลยาศิริและทีมกฎหมายจะเอาผิดนายกรัฐมนตรีต่างประเทศนั้น ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการน่าจะเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ รวมถึงเป็นเรื่องที่ต้องการลดความน่าเชื่อถือของนายกยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐบาลชุดนี้ และผมมองว่าการเล่นเกมการเมืองลักษณะอย่างนี้เนี่ย เป็นการน่าจะใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่สุจริต และที่สำคัญนะครับ ถ้ามีการกดดันข้าราชการกระทรวงต่างประเทศแล้วลักษณะเขาเพิกถอน หนังสือหรือทำให้เกิดความ สับสนนะครับและเขาเองเกิดเพิกถอนเนี่ยลักษณะการดำเนินการของนายวิรัตและก็ทีมกฎหมายมันเข้าข่าย ผิดรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา265และ266ซึ่งเรื่องนี้ผมก็จะดำเนินการทางกฎหมาย เอากลับเหมือนกัน รวมถึงขณะนี้ผมทราบว่า กรณีที่ ถ้านายสุรพงษ์โตวิจักรใจกุลรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยรวมถึงข้าการกระทรวงประเทศ ที่คืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณนั้นผิด ขณะนี้ก็ทราบว่าจะมีกลุ่มบุคคลเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดกับนายกสิทธิ์เหมือนกัน ในกรณีที่นายกสิทธิ์ใช้อำนาจ ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศแล้ว มีนโยบายในการที่จะรับหนังสือเดินทาง คือระงับหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณไปแล้ว นี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เอง ถ้าไม่เล่นเกมการเมืองนะครับก็มองว่าประเด็นนี้ไม่เห็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับหรือมาทักท้วงตอนเป็นรัฐบาลแต่วันนี้กลับมองว่าสิ่งที่ นายสุรพงษ์ทำ ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศและให้นโยบายว่าไม่เป็นภัยเนี่ยกลับผิดแต่สิ่งที่นายกสิทธิ์ทำลักษณะเดียวกันโดยใช้ลักษณะดุลพินิจเหมือนกันแต่กลับมอง ว่าถูกและไม่ตรวจสอบลักษณะอย่างนี้นะครับผมมองว่า ก็คงจะต้องมีการ ทราบจากว่ามีคนจะไปแจ้งความซึ่งคงจะต้องมีการพิสูจน์กันว่าถ้านายสุรพงษ์ผิดนายกสิทธิ์ก็ต้องผิดเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้สังคมได้เห็นว่าสิ่งที่มีการดำเนินการ ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการดำเนินการที่ เป็นการก้าว ที่ไม่ก้าวไม่พ้นนะครับพันตำรวจโททักษิณของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มองเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองและหวัง ที่น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า น่าจะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือ ของรัฐบาลนี้โดยใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับในการโจมตีรัฐบาลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งเรื่องนี้อยากให้พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะที่เคยเป็นอดีตนายกและมีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อนายกสิทธิ์ไปทบทวนพฤติกรรมเหล่านี้นะครับว่าถ้าผิด มันก็น่าจะผิดเหมือนกัน นะครับถ้าผมว่านี่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้ง จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะเห็นว่าทางรัฐ และก็คือรัฐบาลนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านร่วมมือกันในการที่จะบูรณาการในการแก้ปัญหาภาคใต้ซึ่ง เรื่องเหล่านี้นะครับผมเชื่อว่า ถ้าต่อไปจะมีการพบปะพูดคุยกันและนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาภาคใต้ในลักษณะอย่างสร้างสรรค์อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็น กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และก็เป็นกำลังใจให้ประชาชนรวมทั้งจะอาจจะเป็นความหวังนะครับที่จะมีการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาภาคใต้และการดับไฟใต้ในอนาคตเนี่ยที่เราเห็นว่า 7-8 ปีที่ผ่านมายังไม่เห็นแสงสว่างซึ่งวันนี้น่าจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ผมเห็นว่าความสำเร็จในวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ที่มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำที่จะรับฟังปัญหาของทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาชน ฝ่ายค้านรวมทั้งหน่วยงานของรัฐนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าวิธีการในปีที่2ที่รัฐบาลบริหารเนี่ย อันหนึ่งที่จะน่าจะเป็นสิ่งที่จะทำและทำให้เกิดความสุขกับพี่น้องคนใต้นะก็คือปัญหาที่จะแก้ปัญหาภาคใต้นะครับคงจะเป็นจุดนี้ที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้ขอบคุณครับ